ท่านผู้ชมจากคิดปิ้งมะสามชิปชิปนาทีก็เริ่มเป็นการกินแล้วบ้างว้าวน่าหมูป่าสั้นพอดีมันนั่าเลยเนี่พอดีมันกรอบเลยเนี่ยทนผู้ชมอันนี้เป็นแจวที่ที่เจียมฝา,มาหม้อเห็ดมีขิงมะนาวมัเห็ดตัวนี้แหละเดี๋ยวดีที่เจียงฝาหม้มอ สบายดีเพราะยงังฝ่ายมั่วสบุญิะขอหน้าพอกับดิเดียมฟ่ามอออีกแล้วดี่อยู่กับเอบีการผ้าลาหูโอเคท่านผู้ชมมือนี้วันพักวันพอนแต่ว่าบมได้ไปใส่แต่กับมือนี้มาลินหาให้กับผาจะพา,าขันมาเดี๋ยวฝ่าเชือรวดใตก่อน เรได้ไปใส่ผักกันพรกับพวกเขาจะมาปิ้งน้าหมูกินเนาะแม่ลาเล่นหาอาอยยุตามท้งไท้ทง้ทงหน้าท้งไท้ท้งหน้า <c oughs> ตามส่วนนี่แหละอ,อ่าเดี๋ยวนี้พวกเขาจะมาปิ้งน้าหมูกินแน่ว้าวเอาฝาหม้ห <c oughs> องไหมยังโอ้สเต็งอะไรดิดิเจฝาหม้อกันเต้ดิเจเอบีมือนี้เนาะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะเอาเกลือเป็นปนัวแล้วก็เอามักเพชรเอาอย่างน้อห้าน้ำป่าใส่แล้วพวกเขาจะปิ้ง เดี๋ยวเขากำลังก่อไฟอยู่ทางหลังเนาะเดี๋ยวเราทัดตามมึนล้มกันมันจะแซ่บขนาดไหนต้องเคยกินไหมหน้าหมูแบบน้าหมูพพนนี่ลองลองลองเดี๋ยวอันไหนไอเสพารองกินกินแบบสไตล์สไตล์บ้างเดี๋ยวว่านไหนบับุกบกบุกไข่คือกัดแบเข้าเจาะให้กินอยู่ในเมืองนะกัดข้าวเจาะกันไลยโอเคโอเคเอาท่านผู้ชมเบิ้ยเงี้ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้กับไอเอเบกัำพาเพลินกำลัง สิลองเนาะสิลองปลีงให้ดีเจเจนฟ้ามอกินเมึงนล้ว่ามันจะแซ่บหรือบบแซ่บเ,บเป็นทัพพสุน่ะนี่เกิดเป็นน้อยอนี่ยเขาทามแล้วมันอ่ะแม่นแล้วเขาทาเมื่อไหรเครื่องรถมียางเขาใส่เมื่อไหรเนาะแต่ว่าก็บอกค่อยมีลายแต่ทัพพสุนเดี๋ยวว่าแบกสไตล์บางๆนะเนาะแบกสไตายแบกบอันนี้ดีเจเจนฟ้ามอเป็นสุ่งเผาคนเราลุ้มหน่อยแบกอันนี้เอบีกังผ่านี่เป็นไงนะสุ่งเผาอนาลาฮูเนาะแต่สไตล์อาฟีนเป็นแบบสีล่องสีลองสีลองทาเพิ่งกินแล้วแบบสเปนก็ได้เนาะ โอเคท่านผู้ชมจากเค้ารถห่าปิ้งหน้าหมูเขาอ,อยู่กับเขากำลังจะตัดแจวอ่ะแต่เครื่องปรุงก็ซิบุมมี่ยัางลายกับมีแต่เกลือเป็นน้ําแข็งแล้วกับขิงหอมๆท่านี้กับเฮ็ดสไตล์แบบบ้านๆเนาะสไตล์แบบไม่มากเนาะเดี๋ยวเขาเปนนไปนวดใส่นะดีละเลยใส่สลายเดียวเกลือในเขาก็ใช้น้ำปลาเนาะแล้วมันหนาวใส่ ตัดตัมลุกมานี่นต้ังซ้อมตัดอย่นี้เหรอ <c oughs> วเนวนี้ียย๋ยวี๋ยวเยามัมนาวน้ำป่าใส่เยอะเุดท้ายิปนี้มมีอาคาน้อยเนะาะคาน้อยเวร์ลุนะเน้าเพืนค้าเวร์ทอ่บอ โอเคท่านผู้ชมจากที่เราลดห่าปิ้งน้าหมูปลาเนาะ, <c oughs> ะเว้นเน้อหมูปลาน้าหมู่บ้านอ่าโอเคดีเเจี๋มกับตำเจียวขิงเบิง้งว้าวเจียวขิงไลยน,นะเจียวขิงใสม่มะเขือเทศเลกัมะนาวพร้อมนี่แล้วกัเราเอาใบตอกเรายังไม่เห็ดผักเขา้าลดห่ามิซุกเดี๋ยวไปเบิ้งนันกันท่านผู้ชมจากที่ปิ้งมาสามสิบสี่นาทีกัรเรเิ่มเป็น ตากินแบบน,น, okay, น,นั้นว้าวน้ำหมูปล่าสั้นโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคท่านผสมเดี๋ยวนี้ฮะากะปิง้งซุปเป็นเทียบห้อยแล้วดมว้าวหอมขนาดาเดี๋ยวเราลองมาชิมมันดูว่า,วาเป็นยังไงแต่ว่าบางบอลไฟมันจะไม่แต่มันจะเป็นอย่างดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยวขาจะปาดบอลหน้าหมูเน,นี่เนาะนี่นี่ชิมมัน โอ้ยนี่พอดีมันน,น,นั่นเลยเนี่ยพอดีมันกรอบเลยเนี่ยสมอันนี้เป็นแจวที่ดีเจียมฝาหม้อเห็ดมีขิงมะน,นาวมันเห็ดต้นสีแหละเดี๋ยวอมเริ่มเดี๋ยวเขาจะตั้งกล้องกบบงลับันเอบิ๊กม้าลอนั่งกินมั้งกันอืม อะไรน้องใครโอ้อดตัวไวแล้วทุกคนอดตัวไวแล้วมันเสียพูดมึงสิมมดย่างแล้วเอาเอาโอเคเอาซ้อมนี่ได oh, oh, oh well, voilà. ้เหมือนกัน่ะกวางมืดในเขากลองปลาไข่อาณาทางหนองไที่เจ้เจนปลาหม้อกินเบิรงก่อนทุกชนนี่เขากินจะมูกมาเลยเนาะมีข้าวเหนียวห้องอๆกินปลาคักชูทำซุงคัตเจียวเจียวสามลูกคือคลิปนี้เลยเรา ดีจมจมาฝอ,อยเนาะนี่ให้อนาะอบเว้าวเลยเนาะว่าเขาทายเป็นสองดสงาไปิ 8, ดตามอบกาเนี่ยนั่นะเอาลองซิบังกบังจมท่นเดียวองกแทงกระทาน้ก่อนไหมงาน้เริ่มเิงให้า,าม มาเดินเอ็กซ์ซีคอนด้ที่เด็เข้ามาเบิ้งเรากินข้าวนำสองคนเท่านี้เนาะมาเลยกินข้าวนำสองไอ้น้องเท่านี้ขเนื้อขเนื้อหอสุดเนื้อดีสุดขเนื้อเนี่กยการดีเนาะอยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ส่วนเนาะลองกินไปหูเบ้างกันอื้ม ใบหูนั่นนั่น่าจะคักนั่นบ่มัมนง,งาม่ดดสมนี่ใบหูเนาะยังไงโคตรได้โคตรแซ่บทุกคนเลยอืมฟองเสศนใบหู โอ้บนนี้แซบบนหูม kind of ันน่ะท่านผู้ชมแจ่นี่โอ้เดี๋ยวมันฮ้อนอยู่ครบกอกนี่นี่อ๋อไม่อายออกอีกบนนี้มันเป็นอะไรเอ็นมันเนาะน มึงน,นี่ยไปเอาปะดูมันจะบูดมันก,อนกอ่อไก่ใช่ป่ะยังก่อข้างนี้ขร้น <c oughs> เป็น,นอะไรแบกแบกอาณาวิธีเปลี่ยนแบกคือแบกอาณาสไตล์แบกสไตล์แบกลากฮูแบบหรือว่าสไตล์แบกบ้างๆนะโป<อ>ใส่โปใส่เครื่องเตี้ยงไม่อย่างไรเด้อืมมันแซบมีความแซ่บนะจอม นะผู้ดใดที่เข้ามากะงงนะกนะินน้ำกันก <c ười> ันกินได้ก็อ้อ,อก,กล้องมาเลยอื ทำจอมเบิ้มคนนี้เป็นก้ามยู่บอนาเนื้อหูมันเป็นบอลทีแบบยูอนาอย,อยู่ใกล้่นน่อยู่ใกล้หัวมันสัอน่อยูนาเมื่อไหร่อ๋อ,อเข้าเข้าอ่อืม เกินมันหยาบเกินแล้วก็มันเคี้ยวเลยเอออืมกูจะกินแบบไม่โดนอ่ะโดนๆเธอวันนี้มุ้มุ้สึกอิ่มแล้วมันนี้นะไอวบีกําภากอะไปรวมมุ้สาวกนะันน่ะ ตั้งแต่เขากินคาเดียวกินบเมือก่อนกินกาได้ไรเดี๋ยว,ยวคำสุดท้ายคำสุดท้าย เดียวได้ซุดกินไม่ได้หลายแต่กะไว้ก็เดี๋ยวอิม่มยากไหมก,กินต่อแต่เดี๋ยวนีว้อิมเนาะอืมจะก่กะแต่กะตกะคอพิ้บชืดท่้งนึงอ่ะปากก็ไหลก็แซ่ก,ก็ติดตางในเพจที่เจ็บฟ้ามอนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในอ e ีพีินอ่ะ